อ้าวลงเลยทุกคน ไปบ้านนี้เดี๋ยวเบิ่งเนาะมาลุ้น
วันเสาร์เด้อวันเสาร์เด้อ แสนห้า
อันนี้คือจ่องนะทุกคน
จอง
เอาถ้วยตักเลย
ถ้วย
จ่องใหญ่ดิตักสักกระซ้ำนี่เลย
เด้อ
เอ้ย
ย่าโบรา
ปูแดงเนี่ยจะลุง
เฮ้ยจะลุง
ซอยจุปลา เอาเจียเจีย
การนี่บ่ปาเซ่นะเฮ้ย
อืม
การนี่บ่ปาเซ่นะ
กับทักทายสบายดีสวัสดีเมื่อสุขุทุกคนเนาะ อ่ามื้อนี้เฮากับสิพาทุกคนมา เบิ่งบรรยากาศ การกวนป่าทุกคนอยู่บ้านกุดแคนเนาะ แต่ละปีเพิ่นก็ได้พากันมาตึกป่าสามัคคีทุกคนปีหนึงมีเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้เฮาอยู่หนองจานทุกคน มื้อนี้เป็นวันพุธเนาะวันวันที่สาม เดือนสิบสอง ปีสองพัน ยี่สิบห้า เพิ่นก็มากวนป่าประจำปีทุกคนปีหนึงมีเทื่อนึง และวันเสาร์ เป็น เป็นวันเสาร์แล้วมันเพิ่นสิกวนอยู่อีหนองหนึงทุกคนเป็นสายห้องเดียวกันเลยเนาะ สายห้องเดียวกันอันนี้หนองจานแล้วก็ลุงปุ้มไปเป็นหนองแค้น คลิปที่เขาลงให้ปีก่อนนั่นแหละเนาะ มื้อนี้นี่สิมากวนหนองจานก่อน เฮาก็สิมาเบิ่งบรรยากาศทุกคนเมิดบ้านเนาะชาวบ้านบ้านกุดแคน มากวนป่า เป็นขบวนฟดฟื้นทุกคน ป่าก็บ่ได้มีเดี๋ยวสังเกตเบิ่งเนาะเบิ่งน้ำก็ตื้นๆนึงแต่ว่าเว้าเรื่อง ความสามัคคีของชาวบ้านนะทุกคนนะ มากันครบหน้าครบตาเนาะนี่ เบิ่งบรรยากาศเอารถไถมากินข้าวป่าไผกันเนาะ บรรยากาศแบบรอบๆเลยนี่ อุ้มลูกผู้มามาแต่ละคนเนาะ ไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันทุกคน กำลังสิลงนี่ตอนนี้เนาะ น้ำบ่เลิกมันเลย
บ่ได้เลิกที่ตูดน้ำ
โอ้ยเพียง น้ำน่ะเพียงแอวไปสุดๆนะบอลมันเลิกนะ อ่าแต่ละคนก็เริ่มนะทุกคนเนาะเกมแล้ว เด็กน้อยผู้ใหญ่ทั้งแห่ทั้งจะลุงเนาะนี่ ปีนี้โอ้หนองก็ตื้นทุกคนเลยนี่โน่นทรายไหลมาฮอดพี่ก็เครื่องเครื่องหนองเลยเนาะ ปีก่อนหนองนี่ฮอดพุ่นได้นี่ ฮอดฮอดก่อนไม้บ่งพุ่น ปีนี้ถมมา เกือบสิบกว่าเมตร นี่ น้ำตื้นๆหนึ่ง หมอ เกมนะแม่บ่ทันได้
มันให้เอาตั้งแต่ตึก
<laughs> คือคือแต่ว่าทวีตบ่ เขาลงเลยเพื่อนนั่งเว้ากันอยู่ เขาลงเลยเพื่อนนั่งเว้ากันอยู่อ่ะลงนะแม่ น่าลงเลยนี่ นี่เนาะทุกคนกำลัง สีเปิด หนองเนาะ จะลุงแห่ลงพร้อมกัน นี่บรรยากาศ อ้าวลงเลยทุกคน ไปบ้านนี้จะเบิ่งเนาะมาลุ้นไฟซิมี่ไฟซิโดนตัวใหญ่เนาะ น่ะ โอ้ป่าโดดแล้วพุ่น ไปสิหมานเอา อ๋อผู้ น่ะ ชื่อบาเดียวนะปลาขาวนะ ผู้ข้างหน้า มันนอนเขาลายอยู่นี่มันเคย
ฮะ
แม่มันนอนอยู่ในแคบนี่บ่จักเนาะ
จังหวะ ก็น้อยแหละ มันยืดเตะจะบ่มีดอกปีนี้นะ
โดนอยู่บ่ ชุนอยู่บ่ตัวใหญ่นะ
บ่มีนะ อ๋อตัวสลามนี่บ้านนี้เหรอเฮ็ดนะ อ่าบ้าเลย แล้ว สองบ้านนู้นไป
อ่ะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศหาอยู่หากินทุกคน ตึกป่าสามัคคีของ พี่น้องชาวบ้านแคนเขาเนาะปีหนึงมีเทื่อนึงทุกคน ป่าก็สังเกตเบิ่งว่าบ่มีหลายเนาะ กับป่าก็บ่ได้หลายแต่ว่าว่าเรื่องความสามัคคีเนาะได้คนละเล็กละน้อยมากินข้าวป่าทุกคน
พ่อแล้วบอกว่าลอง นี่กี่ต้มได้ได้เฮาได้ได้
เอาลายลาย
ทีแล้วมา
จะกินแล้วเหรอ
กินหนูพอแล้ว
ได้กินแล้วว่าดิ มันต้องย่านยานมาบุสุกนะซุกไหวเพื่อน
เปิดเพิ่งนี่โอเปิดแล้ว เปิดเคยทำเลยมีแต่ชนิดเดียวเนาะพอเนาะผมไม่ใช่
โอ้โหแม่นเนาะ
โอ้ยเฮ็ดไปแล้ว
แบบนี้เราได้เห็นงานข้อเห็นยังไม่ได้ใกล้ไผ่ไม่ได้ได้จุ่มไม่ได้
แม่มาละ
เขาเมื่อไหร่
นั่ง
เออปีนปีนน่ะเหมือนป้าคอกับหมุนคืนนี้
โมเมนต์น้ำหมุนน้ำปากอะหมุนน้ำข้น
หมุนคนคนจิ ไปเวิร์น ได้บ่เวิร์น อืม ลื่นเท่าแล้ว เต่าน้อยนะ
เอ๊ะใช้ป่านะ อืม ปล่อยบ่มันนี่ลอยแจ้วบ่เนาะนี่
ลอยลอยลอยแกงใส่ผักขี้ส้มพร้อม
เออเก็บเก็บหม้อมาข้างใน
เออได้ติดข้าวกันเยอะกว่ากระตุกแล้ว
กินข้าวป่าได้มื้อนี้ได้ เก็บมา เก็บเครื่องโคมาเต็มเลยนี่นะ
เจ้าป้า
พันลบเนาะว่าไปไปจะไปลานนก
เฮ้ยเอากุ้งกระเด็นบะหมี่จับมาแล้ว
นี่มาเสียเออนี่ เด้อบ่ได้กินเด้อ
อ่า เออ
แก้วแซ่บเลยเนี่ยเจ้าบอก
แก้วมาก็
ได้แล้ว แล้วดิตัวนึงเฮ้ยแก้วเลย
น่ากินเลย
เได้บ่
ฟองกับยูเพิ่นี่เนาะ
มากไปเลยเห็นแล้วเนาะ
นะ
อ่าเอาเอาฟองนะ
โลกโซเชียลเอากล้องเราบอกยินแต่นอกกล้องมาได้มาได้
ก้อยบะหมี่มื้อนี้
สะพานกี่ข้าวกับบ่โทษ
มาประตู
สะพานกิน
มามาทุกคน
แซ่บแซ่บแซ่บ มาเลย อ่ะพี่ฟ้าวันนี้ที่ห้าวันนี้
อ่ะเฮ็ดคักครับวะ
เฮ็ดคักไอ้เอาอยู่แต่งให้ได้เชียว อิ่มแล้วจะพานากินได้ได้
อิ่มแล้ว
สูบสูบอยู่เพชรนะ
เพชรเดี๋ยวนี้
เอาลูกมันควันดูยับไปยับไป เอ็ดมีเผืออยู่นี่นะ
พร้อม
น้ำละลา
เออท่านเอาเครื่องลง
เออ
ต่ำของเขาจ้ะ
โอ้โหเฮ้มาละปลา
เออ
จับกดถุง
นะกินกันใกล้ไหมเนี่ย
ต่ำหมด ไม่ต้องคิดนะ
เอ้ยมันสุกมันในป่านะคลองนี่นะมุดคลองบ่
เข้าบ่
เฮ็ดเลยนี่นะมี
แกงที่ผักขี้ส้ม
โอ้แกงปลาซิวได้บัดนี้นะ ปิ้งแล้วก็แกงน้ำ เจ๊ลายให้มานี่เอาไหม นี่สีแกงปลาซิวตัวนี้นะทุกคน นี่ อ่านี่แหละ แกงสปาเกตส้มชื่อพักใช่ไหม เออเก็บมาเรียบร้อยเยี่ยม
ตามเขาเบิกมาแต่เฮิรนกู
อืม นี่ กินที่แกงสปาเกตส้มนี่นะทุกคนนะ
เฉพาะเนาะ
ปาเกตส้มส้มดังขมอ่าตัว
เอาตรงหน้าไว้ครับป้า
คักคักคัก
ว่าอะไรมาแม่ลูกลูกจะให้พ่อนั่งอยู่นะลูก
มันครับจะได้นี่ ชั่วๆเราได้นี่
มันโคตร
โอ้ยมันตอนนั้นเจ็บนะ
บ่แม่นบ่ได้
ไว้ระวังมันล่มโดนทับแตกเด้อ
เออสิล้มเลยบ่ อู้ขวัดขวัด
มันดุกดิกดุกดิกอยู่นะ ดุกดิก
เฮ็ด เฮ็ด
ด้วย
การหนูน้ำหน้าเพลนี้ โอ้ได้เล่านะแต่ท้อง
ยังเลยนึกโอเค บ่น้อยได้ นี่
ลุงทองไง
สีมือสีมือสีมือ
มือไอ้ทองเพิ่นมาได้มื้อนี้ได้
เจอช่องกูน่ะ
ก่อนสิเด้อป่านะมาดู โอ้ได้หน่อย
พอได้จ้า
เออเนาะน่ะ มานี่แล้วมาพอนน่ะมือมันมือเป้ามันจับมันยังได้เลย
พอได้กินกับปะ
ขอบใจเด้อ
เออ
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
เอ้ยเออ
นี่นี่ขอบใจขอบใจนี่
เออแม่หลานเออนาน
โดย
นี่ของของแท้ นี่ทุกคนนี่ แกงปลาซิวอ๋ออ๋อบรุแกงไว้นะเมนูมันนะ
แกง
แกงเสื้อผักกีส้มทุกคน ผักกีส้มด่างคม
เมนูแกง
กินอยู่ กินอยู่หนองมื้อนี้นะกินให้ไหนก็แซ่บนะเมนูไหนก็แซ่บมื้อนี้
อยู่เดี๋ยวก็แค่ทั้งแก้วก็แก้วไปน้ำ
ไผ่ผมครับลูกมาพี่มาพี่
บรรยากาศแบบนี้ปีนึงมีเทื่อนึงนะทุกคน
บ้าเดี๋ยวมีเขากับปูแดงบ้านนี่
ปีนึงมีเทื่อนึงผ้าป่าสามัคคี
ใช่บ่ดิ
กระป๋อม
อันนี้เป็น หนองจานทุกคน มือต่อไปนี่ที่ลงหนองแค้นเนาะสายห้องเดียวกันนี่แหละ แต่เฮายันบ่ได้มาเนาะมีแต่เฮามามื้อนี้เอามา
ลงนี่ลง
มาเบิ่งบรรยากาศหนองจานหนองแค้นปีนี้เฮาติดธุระทุกคนบ่ได้มาต้องขอโทษขออภัยเนาะ ปีหน้ามีโอกาสเลยสิมาถ่ายให้เบิ่ง นะ
มือวันเสาร์เด้อวันเสาร์เด้อ
วันเสาร์นี้ยันเฮาบ่ได้มาแล้วค่ะแล้ว ติดธุระแล้ว
เกียนะ ห้ามได้จ้ะ
ไป ไปเด้อ เจียนชอบตู้ไรตู้โอ้ย
พี่นามายังลูก พี่นามากับไผก็
เอ้าเขาถึงยี่ลุงเขาได้ตัวนึง
ได้ล่ะ
พี่นาเคยเห็นบ่บรรยากาศเดี๋ยวนี้ลูก
จะหมายได้นะ
คักบ่อยู่บ้านเฮานะ
คือไง
ติดใจบ่ เออ ม่วนบ่
ตัวใหญ่เนาะ
เขาเฮ็ดหยังลูกมื้อนี้นะเขาเฮ็ดหยังอยู่อยู่คนหลายๆเฮานี่เขาเฮ็ดหยัง
จำไม่ได้ตัวนึงนะ
เขา ตุกที่ลุงหาปลา
ตัวนึงชิ้นใหญ่
เออเจน่าเจน่าเห็นแล้วเจน่าคิดจังไดอยากลงนำเขาอยู่บ่
อยากลง
อยากลงนี่ ให้ให้ยาหยิบเจลุงให้เด้อ ปีหน้าเจน่าจะมาย่อเด้อลูกเด้อ
เนี่ยให้จะลุงหน่อยให้หน่อยเด้อ
<laughs> จีน่าเพิ่นก็เห็น เขาตึกจะลุงเนาะมันเป็นตะมวนเนาะเพิ่นก็อยากได้จะลุงให้ยาเพิ่น หยิบให้ว่ะอ่า
ชื่อให้ดอกชื่อให้ดอก
พริกกันได้ป่านะไหม้มาเลย
พลิกแล้วพลิกแล้ว
บ่ไหวเนาะ
บุเก็บกับบุเฮอนี่ อยู่น่ารักนะ
นี่นี่แกงแกงปลาซิวเฮาทุกคน
เกอเกอ
กระบอย
สุกเรียบร้อยเนาะ
กระบอย
ปลาตัวนี้คือไปจะชุกใส่ตัวนี้ปิ้งตัวนี้
เริ่ม
เอากระเตาอยู่
มันก็บอกมาพริกเลยอันว่าผู้พริกเฮอนี่ก็
ขึ้นใส่เข่งผมก็ได้นะ
เคอเขาเคอบ่ได้เลย
ขึ้นใส่เข่งนี่กาดใส่เข่งครับลูก
บ่ได้เขาบุเคอบ่
ก็เยี่ยม
เคอพริกเคอแดง
ไม่ก็ได้
พอแล้วนะเจ้า
เออบ่
ปลาเผาเฮ้ย
ปลาใหญ่ให้ได้เผากะ
มันได้เท่านั้นแหละป่าอ่ะ
พี่โพอยากได้เป็นตา
ใส่ใส่
นี่พลไปตายเลย
เป็นตา
ลืม
แสนห้า
แสนห้า
อันนี้คือจ่องนะทุกคน
จอง
เอาถ้วยตักเลยป้า จ่องใหญ่ดิตักสักซ้ำนี่เลย
เออ
แล้วมันก็ลูกมึงอย่าเหยียบซ้ำนะลูกนี่เนาะถ้วยเฮานะซ้ำบักใหญ่นึงนะ
ครอบครอบโคครอบโคละถ้วย
เบี้ยเบี้ยก็นั่นเขาจอดเขาจอดเขายังโอเคเลยเนี่ย
เอาถ้วยตัก
เออ
โอ้คักแล้วคักแล้วคักแล้ว
บุฟเฟ่ไหน ได้เรื่องไหน
จิมี่เพิ่นเป็นอันแมคโครมานี่
มาเด้อมาเด้อ
จะเว้นยังไม่ได้เรื่อง
โอ้เริ่มเลย แบบกระคานี่เนมโลด
แบบ
เบิ่งลูกมามาเด้
เออมาแม่ลูกหลาน
ไหลเห็น
จอน
พี่เนาะ
เอาเอา มาให้
กินน้
พี่น่าอย่ามาใกล้ลูก
แม่เอ้ยที่ได้แม่น่ะลงอีดา ยังบ่พอขาย
อ่ามากินข้าวทุกคนนี่โอ้คักคักคัก
นี่แจ้วดิตู้
นี่นี่แก้วนี่ อันนี้คือแจ่วสูตรเด็ดบ้านเฮาเลยทุกคน เป็นแจ่วมะเกาะนะนี่เจ๊ ย้ำมาก่อนดู ไหลมาแล้ว นี่เนาะ นี่เจียวมะเกาะทุกคน มะเกาะบ้านเฮาเนาะทุกคน เจียวมันสิมีรสชาติ จัดๆหน่อยนึง แซ่บสุดเนาะทุกคนกินกับปิ้งกับ อ่าจี้บ้านเฮาเนาะปิ้งป่า
หมอเบอร์ได้น่ะ
ปิ้งป่าปิ้ง นกปิ้งหนูเนาะแซ่บบ้านเฮาเนาะเจียวมะเกาะยามนี้มาทุกคนกินข้าวมากันนะ
นี่
มาล้างแล้วบะหมี่ทีละ
นี่นะมานั่งบะหมี่ได้ไหมลูก
มาดูนี่
นี่นี่
จับได้
มาพี่ไปดูกับป้อนจีน่าก่อน
ลูกมันปองเลย
อืม ลูกมันพูดแม่ไปเฮาเฮาข้างที่มีก็ได้ไหม
จะกินเขาอีลานี่
ข้างจีน่าป้อน จ้ามาเลยจ้าน้ำกันเอ้ย
ย่าเมื่อละ
ปูแดงเนี่ย
มือจะลุง
ดูจะลุง
โอ้
ข้าวเพิ่มนี่นะ
แก
บ้องให้
มุ่นมาเขาเยื่อนผมเอาไหม มาเขาเยื่อน
แกอาทิตย์ละเออมันหอมเลยลูก
แกเชื่อเอากันไหม
มึงก็หนหลานพ่อนะฮะนะ น้ำมูแห้งน้ำมูเอิร์ธนั่นน่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งเลยนั่งนั่งเจ็บๆเลยนั่งเจ็บๆจะดื้อนั่งลง
นี่งาม
มาละบุกแห้งมาละแม่ละบุกมาละ
หลังมันเต็มมันเถอะหลัง
เป็นผู้สาวให้งามผู้บ่าวให้โต
นี่ละนะแก้วนี่ นายโจ๊กข้าวแม่มาจิ้มเลยด้วย
แต่หนคิ้วจอดกัน
เป็นเขาลูก
เขา เดี๋ยวเลย นี่ผู้บ่าว
มา
ครับครับ
มาพี่น้องเด้อเขาเด้อ
ดูฟอนคน
มามาทำมา
ย่าน่ะบ่กินนะบ่ย่ามื้อละ
โอ้ยยาม
นั่น
พักงานค่าขี่มาตะเฮิน
เอาไหมอ่ะ
เออเอามา
ตั้งเพื่อไปมงนะ ห้ามกินข้าวอยู่ที่กับมี่นี่
เอาสิ
อ่าบัดนี้ก็เฮาก็อิ่มข้าวอิ่มน้ำแล้วก็ พากันย้ำย้ายใช้สอยกลับบ้านกลับซองทุกคน หลายคนก็พากันเมื่อเนาะหลายครอบหลายครัวก็มากินข้าวอยู่เฮือน ครอบครัวเฮานี่ก็มากินข้าวป้าทุกคน ปีหนึงมีเทื่อนึงเนาะ งานเลี้ยงต้องมีการเลิกล่าทุกคนหลังจากกินข้าวอิ่มก็กลับสู่บ้านสู่ซองมานี่ก็ได้
เราไปนั่งต้มเอา
เอาอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะทุกคนบรรยากาศอยู่บ้านเฮาทุกคน ปีหนึงมีเทื่อนึงผ้าป่าสามัคคีหนองจานหนองแคนทุกคน ความสุขแบบบ้านๆทุกคน หาซื้อหาซื้อบ่ได้เนาะปีหนึงมีเทื่อนึง อ่ะคลิปนี้ก็มาเฮานี่ก็จะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศพอซ้ำนี้ก่อนเนาะทุกคนคลิปหน้าเข้ามาพบกันใหม่ ฝากกดติดตามช่องมอนนท์คนบ้านนาเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ คลิปหน้าเข้ามาพบกันใหม่ทุกคนคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สบายดี
ทำมันไหมกันคือค่อยมาหมดเขา
หลาย